Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกัน ซึ่งก็ได้มียูทูบเบอร์ชาวเวียดนามได้มาเที่ยวประเทศไทย และได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอรีวิวถนนและหมู่บ้านตามชนบทภาคอีสานของประเทศไทย และหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเวียดนามเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขากันเลย มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลย ได้กล่าวว่าทิวทัศน์ชนบทของประเทศไทยช่างสวยงามและเงียบสงบ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าวิดีโอของคุณดีมาก และมีความสุขที่ได้เห็นชนบทและเมืองต่างๆของประเทศไทย ซึ่งแบ่งออกเป็นสถานที่ที่สวยงามหลายแห่ง เมื่อมองดูบ้านหลังคาทรงไทยที่สวยงามแล้วตามท้องถนนในชนบทก็สะอาดสะอ้านมากเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถนนคมนาคมสะอาดมาก มีรถสัญจรไปมาคนไทยน่ารักและสุภาพมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนในชนบทยิ้มแย้มอย่างเป็นกันเองรู้สึกอบอุ่นหัวใจ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อตอนที่คุณลงไปทักทายพวกเขา มันทำให้รู้สึกว่าคนไทยเป็นมิตรและอ่อนโยนน่าคบหา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทิวทัศน์คล้ายเวียดนามมาก ถ้าไม่ถ่ายรูปบ้านรูปต้นไม้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเมืองไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าการได้เห็นสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ของชีวิตผู้คนที่นั่นดีกว่าเรามาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถนนหนทางไร้ขยะ ไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำของโลก เราควรเรียนรู้ที่จะเป็นเหมือนพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถนนกว้างใหญ่และมีคุณภาพ ฉันชอบสภาพแวดล้อมแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอยากให้พวกเราคนเวียดนามลองขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวเมืองไทย จากเหนือจรดใต้ มีถนนดีวิวสวยและทะเลเมืองไทยก็สวยมากเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยมาเมืองไทย แปลกใจมากกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถนนกว้างใหญ่ไร้ขยะโดยผู้คนก็ต้อนรับกันเป็นอย่างดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าแต่ละประเทศมีเอกลักษณ์ของตนเอง เวียดนามมีเสถียรภาพทางการเมืองและชีวิตของผู้คนก็ดี แต่ในแง่ของพฤติกรรมและวัฒนธรรมก็ไม่ต่างจากลาวและไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาคอีสานของไทยสวยมาก ฉันขอคุณแนะนำเล็กน้อยครั้งหน้าหากคุณมาประเทศไทยอีก อยากจะให้คุณลองมาเที่ยวภาคใต้ของไทย เพราะมีทะเลภูเขาที่สวยงามน่าชื่นชมอีกมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าบ้านในชนบทของประเทศไทยไม่ได้ดีเท่าชนบทเวียดนามเลย ในชนบทของเวียดนามมีบ้านหลังใหญ่โตสวยงาม สองสาม ชั้น ถนนคอนกรีตทุกซอกซอยทางเข้าหมู่บ้าน คิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยก็ใหญ่มากเช่นกัน พื้นที่ของประเทศไทยเกือบสองเท่าของเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถนนของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่สิบหกของโลก เหนือกว่าบางประเทศในยุโรป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าความยากจนในแต่ละประเทศมีค่านิยมที่ต่างกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฝั่งไทยซื้อทุกอย่างได้ในราคา ยี่สิบ บาท ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำและผลไม้ที่ปลอกเปลือกกันในราคาเดียวกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าแผ่นดินไทยใหญ่กว่าเวียดนามเกือบสองเท่า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ากรมการขนส่งทางบกเวียดนามได้ไปเรียนรู้โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยมาเที่ยวประเทศไทย สองสาม ครั้ง ชอบที่มีการค้าขายตลอดทางของไทย ฉันจำได้ว่าฉันจอดแวะเข้าทุกร้านที่เห็นจนของกินของใช้เต็มรถไม่มีที่จะนั่ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหมู่บ้านในชนบทของไทยก็ไม่ต่างกันมากเมื่อเทียบกับเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหมู่บ้านตามชนบทของไทยบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติน่าผ่อนคลาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถึงบ้านตามชนบทของไทยไม่ใหญ่มาก แต่คนไทยก็ใจดีและเป็นกันเองมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถนนและหมู่บ้านสวยมากแต่ไม่มีสถานีเก็บค่าผ่านทาง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยซื้อสายไหมริมทางประเทศไทยกินคู่กับแผ่นแป้ง มันหวานอร่อยกำลังมันพอดี และความคิดเห็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า คนไทยในชนบทอัธยาศัยดีมาก รู้จักค้าขายพูดคุยกับคนชาติอื่นแม้ว่าจะฟังภาษาเขาไม่ออกก็ตาม แต่พวกเขาก็พยายามทำความเข้าใจ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามที่เราได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอต้นฉบับที่มาข้อมูลคลิป เราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ